วันนี้เราก็จะมารีวิว Transformers Studio Series Voyager Class Galvatron หลังจากที่โดนออ t ติมัสสังหารไปร่างกายพังทลายลง แต่จิตใจของเขายังคงอยู่ มันได้ทำการหลอกใช้มนุษย์เพื่อสร้างร่างใหม่และได้ชื่อว่า Galvatron แม้ตัวหุ่น Galvatron ทาง KSI ตั้งใจให้มันเป็นออ t ติมัสแบบเซินเจิ้น ก่อนอื่นมาดูตัวกล่องกันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้ารูป Galvatron หมายเลข 90 ขนาด Voyager บนกล่องเป็นชื่อภาค Age of Extinction หลังกล่องเป็นรูปตัวของเล่น แปลงร่าง 32 สเต็ป และมีแค่นี้แหละครับ ร่างหุ่นของ Galvatron ทำออกมาได้ลงตัว เนื่องด้วยตัวละครส่วนใหญ่ในภาค 4 นั้นดีไซน์ออกมายากต่อการถอดแบบเป็นของเล่น เพราะร่างหุ่นของภาคนี้แทบจะไม่มีชิ้นส่วนรถเลย จึงทำให้เราได้เห็น Transformer ใส่เสื้อโค้ทยาว หรือ Optimus ใส่ชุดเกราะเหมือนคนคอสเพลย์อุลตร้าแมนเวอร์ชัน Transformer ตัว Galvatron นั้นมีรายละเอียดเครื่องจักรเต็มตัวใบหน้าเป็นส่วนที่ดูไม่เป็นมิตรต่อผู้บริโภคเลย มันเป็นเรื่องตลกนะที่โจชัวบอกว่าดีไซน์ของ Galvatron
หน้าตาแบบนี้มันดูเป็นมิตรกับผู้บริโภคหรือไง
แต่พอมาดูไอ้ตัวนี้ นี่คืออะไรก่อนครับ หน้าอกมีส่วนวงกลมเหมือนหุ่นเจเกอร์ใน Pacific Rim และด้านหลังอีกเช่นกัน ส่วนแขนมีดาบใต้แขนที่เล็กเกินขนาดและโคตรกวง ผมชอบที่คนออกแบบซ่อนชิ้นส่วนร่างรถไว้หลายจุด แต่ก็ต้องแลกมากับรูปร่างทรงเหลี่ยมอกแบนแขนเล็ก นี่คงเป็นปัญหาของ Galvatron เลย ของแถมของ Galvatron มีมาให้ 2 ชิ้น ชิ้นแรกคือปืนใหญ่ เราได้เห็นเขาใช้ในหนังไม่กี่ครั้ง ปั้นออกมาได้สวยใส่กับมือขวาของ Galvatron กับจรวด missile ที่ใช้ไล่ยิงพระเอกบนทางด่วน ติดกับแขนทั้งสองข้างได้ และสามารถเอาไปเก็บไว้ตรงหน้าอก เมื่อเปิดออกมาก็ยังมีรายละเอียดเครื่องจักรที่สวยงาม เรื่องจุดขยับถือว่ามาตรฐานมากๆในยุคหุ่น Transformer ที่เราเน้นการจัดท่าทางของหุ่น อย่างเช่นหัวหมุน 360 ยกได้นิดหน่อย ไหล่อ้า หมุน ต้นแขนหมุนได้ ข้อศอกเป็น double joint เอวหมุน แถมยังแอ่นลงไปอีกขั้น ขายกขึ้น ลง ต้นขาหมุน หัวเข่ายกลง และข้อเท้าโยกด้านข้างได้ เขาควรหมุนข้อมือได้เพราะสามารถจัดท่าได้เยอะแน่ ถ้าหมุนข้อมือได้ อย่างไรก็ตาม ตัวนี้ก็ยังถ่ายรูปได้ไม่เบื่อเลยนะครับ ส่วนสูงของ Galvatron จะสูง 7 นิ้ว เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นรายอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Wolverine Star Wars Black Series Ahsoka Tano Nendoroid Watson Transformers Studio Series Optimus Prime ขนาดถือว่าเล่นเข้าพวกกับตัว Optimus ได้ แล้วก็มาถึงช่วงที่ขาดไปไม่ได้เลย การแปลงร่าง ขั้นตอนการแปลงร่างเรียกได้ว่าซับซ้อนอยู่พอสมควร มีการพับเก็บชิ้นส่วนต่างๆ หลายขั้นตอนเพื่อให้มันประกบกัน แต่ก็ไม่ทรมานแบบไอ้ Battle Trap Galvatron นั้นแปลงร่างเป็นรถบรรทุก 2014 Flight Dealer Agony Crab ซึ่งได้ลิขสิทธิ์มาด้วยนะ แถมยังถูกนำมาใช้ในหนังโซนิกอีกด้วย ตัวรถมีลักษณะอ้วน ด้านข้างเป็นการลงสีเงินมีลวดลาย เมื่อเราหันมาดูข้างหลัง ของรถ นั่นมันคืออะไร ที่คุณเห็นนี่เป็นส่วนเกินจริงๆ มันจะมีการแต่งเสริมเพิ่มความน่าเกลียดแต่อย่างใด ถ้าคุณคิดว่านี่ยังรุงรังไม่พอให้ดูลึกไปมากกว่านี้ ข้างในส่วนหลังรถมีหน้าของ Galvatron จ้องมองพวกเราอยู่ นี่คือปัญหาใหญ่ของ Galvatron ในร่างรถ แต่ผมก็พอเข้าใจได้ เพราะร่างหุ่นมันไม่มีส่วนเกินของรถ แล้วการแปลงร่างในหนังมันแปลงแบบเลโก้ ซึ่งแทบจะ impossible เลยด้วยซ้ำที่จะทำให้มัน เหมือนในหนังไม่นับงาน third party นะครับ เพราะราคามันต่างกันสุดขั้ว คุณสามารถเอาปืนใหญ่เก็บไว้ตรงแง่งเท้ากับ missile ติดไว้ด้านข้างของรถ หรือจะเก็บไว้ใต้รถก็ได้ครับ แยกเป็นพื้นได้ดีแล้วก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นรายอื่นๆนะครับ Wolf Snip Watson Off พูดยากเลยครับสำหรับตัวนี้มีหลายจุดที่ทำได้เกินความคาดหมายของผมมาก detail ต่างๆ หรือจะเป็นการแปลงร่างก็ตาม กลับกันก็มีข้อด้อยอยู่พอสมควร มันไม่ใช่งานเทพแบบต้องมีติดบ้าน หรือแย่จนอยากจะทุบมัน โอ้เวนไม่ใช่เองอีกรอบนะ แต่นี่คือ The Best Galvatron ในเวอร์ชั่นของเล่น ทั้งตัวงานและราคาพอจับต้องได้ คุณยังมีโอกาสหามันได้แน่นอน มันจะเป็นตัว rare แบบที่คุณต้องภาวนาให้ฟ้าประทานโชคว่าจะมีคนมาปล่อยให้คุณในราคาปกติ นี่เป็นข้อดีข้อเสียของ Galvatron ผมจะให้คะแนนตัวนี้เป็นผลไม้ต้องห้ามในสวนอีเดนเต็ม 10 และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Transformers Studio Series Voyager Class Galvatron คิดเห็นอย่างไร อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe การกดติดตามก็เป็นการช่วยเหลือผมได้ดีมากๆในทางใดทางหนึ่ง และสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ